6xDuck present 3 Day of a Blind Girl 3 วัน 3 คืน ต้องอยู่กับไอ้โรคจิต คุณนายอิง ดวงตาของเธอได้รับผลกระทบมาจากการผ่าตัดทำให้เธอต้องมองไม่เห็นเป็นเวลา 2-3 วัน แต่เธอก็ยังโชคดีที่ได้รับการช่วยเหลือจากแจ็คสามีที่เป็นศัลยแพทย์หัวใจชื่อดัง และเขาเป็นมหาเศรษฐี เขาเพิ่งพาเธอย้ายเข้ามาในบ้านหลังใหม่ บ้านที่เป็นเรือนหอของพวกเขาทั้งคู่ โดยมีเหมยที่เป็นแม่บ้านคอยดูแลรับใช้ และแม่บ้านก็มีความสัมพันธ์ลับๆกับตำรวจนายหนึ่งที่แวะเวียนมาหาเธอ สองสามีภรรยากำลังนั่งกินอาหารเช้ากันอยู่ แจ็คได้บอกกับภรรยาว่าเขาต้องไปประชุมที่มาเก๊า2 วัน แต่เขาจะคอยให้แม่บ้านช่วยดูแลเธอในช่วงที่เขาไม่อยู่ทำให้คุณนายอิงต้องอยู่กับแม่บ้านตามลำพัง และหมาที่ชื่อว่าบอยอีกหนึ่งตัว หลังจากสั่งงานแม่บ้านและบอกลาภรรยาเสร็จแล้ว แจ็คก็เดินออกจากบ้านไป หลังจากนั้นแม่บ้านก็ได้มาบอกกับคุณนายอิงว่า เธอจะขออนุญาตออกไปข้างนอกเพื่อซื้อยารักษาโรคหอบหืดของเธอทำให้เหมยจำเป็นต้องทิ้งคุณนายอิงให้อยู่บ้านคนเดียวสักพัก หลังจากที่แม่บ้านออกไป คุณนายอิงก็เดินออกมานั่งเล่นกับหมาที่หน้าบ้าน และในขณะนั้นเองได้มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่อยู่ๆก็เดินเข้ามาในบ้านของเธอ ก่อนที่เขาจะเดินมาแนะนำตัวกับคุณนายอิง เขาบอกว่าเขาชื่อแซม เขามาหาแจ็ค ซึ่งคุณนายอิงก็บอกว่าสามีของเธอไม่อยู่บ้าน แต่แซมก็ไม่สนใจ เขามอบของขวัญที่เขาเตรียมเอาไว้ให้กับเธอ และบอกว่าเขารู้จักกับแจ็คเป็นการส่วนตัว เพราะว่าแจ็คเคยช่วยรักษาอาการหัวใจเมียของเขา และนี่ก็คือของขวัญที่เขาเอามาเยี่ยมเธอกับสามี แซมยังบอกอีกว่าเขากับแจ็คเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียน นอกจากนั้นแซมยังทำทีเป็นถามไถ่ในเรื่องดวงตาของเธออีกด้วย ซึ่งเธอก็บอกเขาไปอย่างไม่คิดอะไรว่า ตอนนี้ตาของเธอนั้นมองไม่เห็น และด้วยท่าทีห่วงใยของแซมทำให้คุณนายอิงไม่ได้ขีดตะขวงใจ และชวนแซมเข้าไปนั่งคุยกันต่อในบ้าน เมื่อเข้ามาในบ้าน แซมก็ถามคุณนายอิงว่า เธออยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่า ซึ่งคุณนายอิงก็ตอบไปตามความจริงว่า ในตอนนี้เธออยู่บ้านแค่คนเดียว เพราะแม่บ้านออกไปซื้อของข้างนอก หลังจากได้คำตอบ แซมก็ขอตัวกลับ และทำทีว่าเดินออกจากบ้านไป ในคืนเดียวกันนั้น หลังจากที่แซมกลับไป คุณนายอิงก็นอนเล่นอยู่คนเดียวบนโซฟา ในขณะที่ฝนกำลังตกหนักอยู่ด้านนอก จังหวะนั้นเอง เธอก็ได้ยินเสียงออดหน้าบ้านดังขึ้น ด้วยความที่เธอคิดว่าเป็นเหมย แม่บ้านที่เพิ่งกลับมาจากการซื้อของ เธอเลยพยายามเดินคำทางเพื่อไปเปิดประตู ให้กับสาวใช้ให้เข้ามาในบ้าน แต่เมื่อเธอเปิดประตูกลับเป็นแซมที่ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมด้วยข้ออ้างที่ว่า เขานั้นติดฝนทำให้กลับบ้านไม่ได้ และถามคุณนายอิงว่าจะเป็นอะไรไหม หากจะขอหลบฝนอยู่ที่นี่สักพัก จนกว่าฝนจะหยุดตก ซึ่งคุณนายอิงก็ยินดีให้ความช่วยเหลือ และเชิญเขาเข้ามาในบ้าน หลังจากที่ได้เข้ามาในบ้าน แซมก็ถามอีกว่าเขาจะขอรบกวนใช้ห้องน้ำเพื่อล้างเนื้อล้างตัวหน่อยได้ไหม แน่นอนว่าคุณนายอิงก็ยินดี แต่หลังจากแซมเข้าไปในห้องน้ำภาพก็ได้เผยใบหน้าของแซม ที่แสยิ้มให้กับเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกได้อย่างน่าขนลุกขนพอง หลังจากที่แซมล้างตัวเสร็จเขาก็กลับออกมาและได้พบว่าคุณนายอิงได้เตรียมผลไม้เอาไว้ให้เขาก่อนที่เขาจะเริ่มกินมันอย่างมูมามและเคี้ยวเสียงดังจนทำให้คุณนายอิงหัวเราะออกมาซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าแจ็คสามีของเธอนั้นเป็นผู้ดีที่รักษามารยาทบนโต๊ะอาหารได้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นเมื่อแซมเห็นว่าคุณนายอิงพยายามเติมชาในแก้วของเธอเขาก็อาสาที่จะช่วยและลุกขึ้นเพื่อเทชาจากกาให้เธอหลังจากเติมชาเสร็จแซมก็ถามคุณนายอิงว่าเขาขอยืมเสื้อของแจ็คมาเปลี่ยนหน่อยได้ไหมเพราะตัวของเขานั้นเปียกไปหมดเลยคุณนายอิงตอบตกลงและปล่อยให้แซมเดินเข้าไปในห้องนอนของเธอกับสามีเพื่อไปเลือกเสื้อผ้ามาใส่เอง หลังจากที่แซมเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเขาก็ทิ้งตัวลงนอนบนเตียงและเอาของกินมากินบนนั้นพร้อมกระโดดโลดเต้นไปมาอย่างมีความสุข หลังจากนั้นแซมกลับมานั่งคุยกับคุณนายอิงในห้องรับแขกทั้งสองคนได้พูดคุยกันก่อนที่แซมจะเริ่มเล่าให้คุณนายอิงฟังว่าภรรยาของเขาทิ้งเขาไปหลังจากนั้นแซมก็เริ่มบ่นด้วยท่าทีโมโหเขาไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเมียของเขาทำไมเธอถึงต้องทิ้งเขาไปซึ่งท่าทีของแซมก็เริ่มทำให้คุณนายอิงรู้สึกกลัวและไม่ปลอดภัยแต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาหลังจากนั้นไม่นานฝนก็หยุดตกแซมเลยทำทีว่าจะขอตัวกลับซึ่งคุณนายอิงที่ตามองไม่เห็นและเธอได้ยินเสียงปิดประตูเธอก็เข้าใจว่าแซมคงจะออกจากบ้านไปแล้วเธอเลยเดินขึ้นไปอาบน้ำหรือด้วยความที่ตาของเธอนั้นมองไม่เห็นเธอจึงทำสบู่ตกลงในอ่างอาบน้ำและในขณะที่เธอกำลังก้มลงเก็บสบู่ก็ได้ปรากฏว่าจริงๆแล้วแซมแค่ทำทีเหมือนว่าเขาออกจากบ้านไปแล้วเท่านั้นแต่เขากลับเข้ามาแอบอยู่ในห้องน้ำแซมอมน้ำเอาไว้ในปากและพ่นใส่คอของเธอซึ่งนั่นก็ทำให้เธอตกใจไปอย่างมากและก็ได้ร้องโวยวายออกมาแต่เมื่อเธอหันกลับมาแซมก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว หลังจากอาบน้ำเสร็จเธอใส่ชุดคลุมอาบน้ำพร้อมกับถือแปรงขัดส้วมเดินออกมาด้วยท่าทีหวาดกลัวและปรากฏว่าอยู่ๆแซมก็ปรากฏตัวต่อหน้าเธอและนั่นทำให้เธอตกใจมากจนเกือบใช้แปรงขัดส้วมฟาดเขาแต่แซมก็ห้ามเธอเอาไว้ได้ทันและถามเธอด้วยท่าทางตกใจว่าเธอเห็นใครเดินเข้ามาในบ้านบ้างไหมเพราะเขาเห็นว่ามีชายโรคจิตแอบวิ่งเข้ามาในบ้านของเธอนั่นเลยทำให้เขาต้องกลับเข้ามาในบ้านของเธออีกครั้งเพราะเป็นห่วงว่าเธอจะไม่ปลอดภัยคุณนายอิงที่ยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้แต่เอออไปตามสิ่งที่แซมพูดและปล่อยให้แซมตามจับชายโรคจิตที่เขาพูดถึงซึ่งแซมก็ทำทีเป็นวิ่งไล่ชายโรคจิตและทำเป็นว่าได้ต่อสู้กันแต่ความจริงแล้วในบ้านไม่มีชายโรคจิตคนอื่นอยู่เลยและชายโรคจิตที่ว่านั้นก็คือตัวของแซมนั่นเอง หลังจากแซมแกล้งต่อสู้กับชายโรคจิตที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงสักพักแซมก็เอานมที่เขาแอบใส่ยานอนหลับเอาไว้เอามันมาให้คุณนายอิงดื่มและบอกกับเธอว่าเขาจัดการไล่ชายโรคจิตไปแล้วและเธอไม่ต้องห่วงอะไรอีกเพราะคืนนี้เขาจะอยู่ดูแลเธอเองก่อนที่แซมจะเดินไปส่งคุณนายอิงถึงห้องนอน หลังจากที่แซมส่งเธอเข้านอนเสร็จคุณนายอิงที่นอนอยู่ในห้องนอนเพียงคนเดียวก็เกิดรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาเธอเลยพยายามโทรหาตำรวจแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะสายโทรศัพท์ของเธอนั้นถูกตัดจนขาดทำให้เธอไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้คิดหาทางอื่นยานอนหลับที่แซมใส่ไว้ในนมที่เขาเอาให้เธอดื่มก็ออกฤทธิ์ซะก่อนทำให้เธอเผลอหลับไปอย่างรวดเร็วและในวันนั้นทั้งวันแม่บ้านก็ยังไม่กลับมาอีกด้วย เช้าวันถัดมาแซมได้ทำอาหารเช้าชุดใหญ่เตรียมเอาไว้ให้คุณนายอิงได้กินก่อนที่เขาจะเสนอตัวว่าเขาจะขอเป็นคนดูแลเธอเองในช่วงที่แจ็คสามีของเธอยังอยู่ที่หมาเก๊าแต่จากความไม่สบายใจที่ทำให้เธอกังวลมาตั้งแต่เมื่อคืนคุณนายอิงเลยเอ่ยปากขอให้แซมโทรแจ้งตำรวจให้ทีแซมก็เลยทำทีเป็นโทรออกหาตำรวจและพูดคุยกับปลายสายอย่างเป็นจริงเป็นจังทำให้คุณนายอิงจับพิรุธเขาได้ทันทีและถามแซมว่าเขาจะโทรหาตำรวจได้ยังไงในเมื่อสายโทรศัพท์มันถูกตัดไปแล้วแซมเมื่อโดนจับโป๊ะเขาจึงเฉลยความจริงให้เธอฟังว่าจริงๆแล้วเขาแอบจับตาดูครอบครัวของเธอมาสักพักแล้วและเขาก็รู้อีกว่าสามีของเธอจะไม่อยู่บ้าน2 วันเพราะฉะนั้นไม่มีทางเลยที่คุณนายอิงจะหนีเขาไปไหนได้และตรงนี้เองที่เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วแม่บ้านที่ยังไม่กลับมาสักทีนั่นก็เป็นเพราะว่าแซมจับเธอมัดและขังเอาไว้ในท้ายรถของเขาทำให้ตอนนี้คุณนายอิงก็เปรียบดังลูกไก่ในกำมือของเขา แซมใช้เธอให้นวดให้เขาอาศัยอยู่ในบ้านของเธอราวกับเป็นบ้านของตัวเองยังไงอย่างนั้นจัดการฆ่าบอยหมาของเธอและเอาเนื้อของมันมาทำเป็นอาหารให้เธอกินและเล่นกับจิตใจของเธอสารพัดแต่ก็ยังโชคดีที่แซมยังไม่ได้ทำอะไรเธอแต่การเล่นกับจิตใจของเธอนั้นมันก็มากเพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณนายอิงตัดสินใจที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เธอได้รอดออกไปจากเหตุการณ์นี้ เธอออกอุบายหลอกแซมว่าเธอนั้นเป็นโรคหอบหืดแต่ว่ายาโรคประจำตัวของเธอดันหมดเธอจึงขอให้แซมออกไปซื้อมาให้ซึ่งแซมก็ไม่มีทางเลือกเขาเลยจัดการขังเธอเอาไว้ในบ้านและขับรถออกไปซื้อยาให้กับเธอคุณนายอิงไม่ได้โอกาสจึงพยายามหากุญแจบ้านเพื่อไขหนีออกไปแต่หลังจากที่เจอกุญแจเธอก็ได้พบว่าแซมนั้นหักปลายกุญแจทิ้งทั้งหมดทำให้เธอไม่สามารถใช้กุญแจไขออกไปได้แถมสายโทรศัพท์ก็ยังถูกตัดอีกจนสุดท้ายเธอก็ไม่สามารถหนีออกไปได้และแซมก็กลับมาถึงบ้านพอดีแถมเขาก็ยังโมโหมากเพราะเขาได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นโรคหอบหืดนั่นคือแม่บ้านของเธอแต่ไม่ใช่คุณนายอิงนั่นเลยทำให้เขาโมโหเป็นอย่างมากและเขาบอกความจริงให้คุณนายอิงได้รู้ว่าสาเหตุที่เขาแอบเข้ามาในบ้านของเธอก็เพราะว่าเขาต้องการจะล้างแค้นแจ็คสามีของเธอที่แอบเป็นชู้กับเมียของเขาที่เป็นคนไข้ของแจ็คอยู่นานถึง2 ปีแต่เพราะว่าแจ็คเป็นหมอที่รักษาอาการหัวใจเมียของเขาเขาเลยแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นทั้งที่จริงๆแล้วเขารู้มาตลอดและเมียของเขาก็ต้องมาตายเพราะแจ็คหลอกเอาวิตามินราคาถูกให้เธอกินและหลอกว่าเป็นยาคุณภาพดีนั่นเลยทำให้เขาแค้นมากและมาที่นี่เพื่อแก้แค้นแจ็คแต่สาเหตุที่แซมยังไม่ทำอะไรคุณนายอิงนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาอยากรอให้เธอทรมานสุดๆก่อนแล้วค่อยจัดการฆ่าเธอทีเดียว ในช่วงค่ำวันเดียวกันขณะที่แซมออกไปนั่งเล่นที่สวนก็บังเอิญเจอโจรคนหนึ่งแอบเข้ามาในบ้านโดยมันกะจะเข้ามาปล้นบ้านหลังนี้แต่มันบังเอิญเจอคุณนายอิงเข้าซะก่อนและหลังจากที่มันรู้ว่าเธอตาบอดมันเลยพยายามจับเธอมัดไว้กับเตียงโดยกะว่าจะทำอะไรเธอแต่แซมกลับเข้ามาเจอมันซะก่อนแซมก็เลยจัดการฆ่าโจรอย่างโหดเหี้ยม แต่หลังจากนั้นเสียงออดหน้าบ้านก็ดังขึ้นทำให้แซมจำเป็นต้องลงไปดูซึ่งคนที่มากดออดหน้าบ้านก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นนายตำรวจแฟนหนุ่มของแม่บ้านที่มารับแม่บ้านไปดูคอนเสิร์ตตามที่นัดกันไว้แต่ด้วยความที่นายตำรวจไม่เคยเจอแจ็คเจ้าของบ้านหลังนี้ตัวจริงเขาเลยเข้าใจว่าแซมคือสามีของคุณนายอิงและก็ได้คุยกับแซมอยู่นานสองนานจังหวะนี้เองคุณนายอิงที่ถูกมัดอยู่ก็พยายามคลานลงบันไดมาที่ห้องครัวและเธอก็หาของต่างๆในห้องครัวเพื่อเอามาใช้แก้มัดตัวเองจนเธอนั้นทำได้สำเร็จและในจังหวะนี้เองเธอก็เริ่มกลับมามองเห็นลางๆแล้วนั่นเลยทำให้เธอสามารถวิ่งหนีออกมาจากบ้านได้ในขณะเดียวกันแซมที่เพิ่งส่งตำรวจกลับขึ้นรถเสร็จก็ได้กลับเข้ามาในบ้านพอดีและเขาก็พบว่าคุณนายอิงได้หนีออกไปแล้ว คุณนายอิงหนีออกจากบ้านมาแอบอยู่ในป่าไกลๆก็เห็นว่ามีไฟรถกำลังมุ่งหน้ามาหาเธอเธอจึงวิ่งออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือแต่หลังจากที่เธอวิ่งมาถึงรถคันนั้นเธอก็พบว่าคนบนรถมันก็คือแซมนั่นเอง ภาพตัดมาบนรถของนายตำรวจที่เพิ่งขับรถออกมาจากบ้านคุณนายอิงด้วยความเซ็งที่แฟนสาวของเขาหายตัวไปเขาเลยเอาฟิล์มรูปถ่ายที่เธอฝากไปล้างเอาออกมาดูเพื่อแก้เซ็งและในตอนนั้นเองนายตำรวจได้สังเกตเห็นว่าชายเจ้าของบ้านที่อยู่ในรูปกับคุณนายอิงไม่ใช่คนเดียวกับที่เขาพูดคุยเมื่อสักครู่นี้นายตำรวจจึงตัดสินใจขับรถกลับไปที่บ้านเมื่อมาถึงนายตำรวจก็พบว่าคุณนายอิงถูกขังอยู่ในอ่างอาบน้ำแต่ในตอนที่เขากำลังจะช่วยเธอแซมที่แอบดูเขาอยู่จากทางด้านหลังก็จัดการใช้มีดแทงเขาจนตายคาที่และแย่งปืนของนายตำรวจมาไว้หลังจากที่มีปืนอยู่ในครอบครองแซมก็สั่งให้คุณนายอิงเดินไปที่ห้องนั่งเล่นก่อนที่เขาพยายามจะทำอะไรกับเธอแต่ว่าคุณนายอิงที่เริ่มกลับมามองเห็นบ้างแล้วก็แกล้งทำเป็นสมยอมเพื่อให้แซมตายใจและเขาก็ได้วางปืนลงคุณนายอิงในโอกาสกำลังเอื้อมมือไปหยิบปืนแจ็คสามีของเธอก็กลับมาถึงบ้านพอดีและแจ็คเองก็ตกใจเช่นเดียวกันเพราะคิดว่าเมียตัวเองกำลังเล่นชู้อยู่ในบ้านและด้วยความโกรธจัดแจ็คเลยตรงเข้าไปคว้าตัวแซมและจับเขามากระทืบทันทีหลังจากจัดการแซมเสร็จแล้วเขาก็หันกลับมาด่าเมียตัวเองว่าเขาไม่คิดเลยว่าเธอจะกล้าเล่นชู้ในตอนที่เขาไม่อยู่บ้านคุณนายอิงพยายามอธิบายแต่แจ็คก็ไม่ฟังและในตอนที่แจ็คกำลังด่าเมียอยู่นั่นเองแซมก็ได้ลุกขึ้นมาคว้าปืนและยิงแจ็คจนเขาล้มลง หลังจากนั้นแซมก็ไม่รอช้าพุ่งเข้าไปกระทืบเขาต่อทันทีและบังคับให้แจ็คยอมรับสารภาพว่าแจ็คฆ่าเมียของเขาจริงๆซึ่งตอนแรกแจ็คก็ไม่ยอมรับแต่หลังจากที่โดนแซมกระทืบอยู่พักใหญ่เขาก็ต้องจำใจยอมรับออกมาและบอกว่าเขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจ ที่จะให้ยาปลอมกับเธอเลยสักนิดแต่เพราะว่าเมียของแซมไม่มีเงินเขาเลยไม่สามารถจ่ายยาที่ถูกต้องให้กับเธอได้และนั่นเลยเป็นสาเหตุทำให้เธอต้องตายแซมที่ได้ฟังแบบนั้นก็ยิ่งโมโหและกระทืบแจ็คหนักขึ้นไปอีกส่วนทางด้านคุณนายอิงที่ตอนนี้ตาเริ่มกลับมามองเห็นอีกครั้งก็รีบคว้าแท่งเหล็กที่อยู่ใกล้ๆและฟาดไปที่ตัวแซมแบบรัวๆแต่สุดท้ายเธอก็สู้แซมไม่ได้เธอจึงต้องรีบวิ่งหนีไปซ่อนและในตอนนั้นเองไฟในบ้านก็ได้ดับลงทำให้ตอนนี้แซมเองก็มองไม่เห็นเธอเช่นกัน คุณนายอิงที่เริ่มกลับมามองเห็นชัดอีกครั้งก็พยายามรวบรวมสิ่งของต่างๆภายในบ้านเพื่อเอามาใช้เป็นอาวุธคุณนายอิงจัดการโรยหมุดเอาไว้ที่พื้นเพื่อให้เธอสามารถได้ยินเสียงเดินของแซมได้และระบุตำแหน่งได้ว่าแซมอยู่ตรงไหนและหลังจากนั้นเธอก็ได้ยินว่าแซมเดินเข้ามาใกล้ๆเธอจึงออกมาจากที่ซ่อนและพ่นสเปรย์ไฟใส่แซมแต่ในตอนที่เธอกำลังพ่นไฟอยู่สเปรย์ก็ได้มาหมดซะงั้นทำให้เธอต้องรีบวิ่งหนีไปที่ตู้เย็นและหยิบเอาขนมปังที่แช่เอาไว้ในช่องฟรีซจนแข็งซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับท่อนไม้และเอามาฟาดใส่แซมแบบรัวๆหลังจากฟาดจนขนมปังหลุดมือคุณนายอิงก็วิ่งหนีออกมาจากห้องครัวและในขณะนั้นเองไฟในบ้านก็สว่างขึ้นพอดีและการมองเห็นของเธอก็ชัดเจนอีกครั้งแต่แซมที่กำลังวิ่งตามเธอมานั้นก็ไม่รู้เลยสักนิดว่าตาของเธอนั้นหายดีเป็นปกติแล้ว เมื่อแซมเห็นเธอและคิดว่าเธอยังคงตาบอดอยู่ทำให้เขานั้นตายใจเลยโดนกระถางดอกไม้ฟาดไปที่หัวอย่างจังก่อนที่คุณนายอิงจะวิ่งหนีกลับเข้าไปในห้องครัวอีกครั้งและจัดการเอากระป๋องแก๊สปิกนิกยัดใส่เข้าไปในเตาไมโครเวฟและเปิดให้มันเริ่มทำงานเมื่อแซมวิ่งตามเธอมาเธอก็จัดการขังเขาเอาไว้ในห้องครัวและพอดีกับที่กระป๋องแก๊สในเตาไมโครเวฟมันก็ได้ระเบิดดังสนั่นไปทั้งบ้านจนทำให้แซมล้มลงคาที่ หลังจากที่จัดการกับแซมได้แล้วคุณนายอิงก็กลับไปที่ห้องนั่งเล่นอีกครั้งและระบายความแค้นใส่ร่างของสามีที่ไปแอบนอกใจเธอจนทำให้เธอต้องพลอยซวยไปด้วยแต่เธอก็ไม่รู้เลยว่าแจ็คสามีของเธอนั้นตายไปแล้วและเธอกำลังพูดคุยอยู่กับศพในจังหวะนั้นเองแซมได้แอบอยู่หลังศพของแจ็คมันก็ได้ปรากฏตัวออกมาและพุ่งเข้ามาจะฆ่าเธออีกครั้งแต่ครั้งนี้คุณนายอิงเธอไม่หนีอีกแล้วเธอคว้าแท่งเหล็กที่อยู่ใกล้ๆมือกระหน่ำฟาดใส่แซมอย่างไม่ยั้งจนเขานั้นตายคาที่ หลังจากผ่านพ้นเหตุการณ์ความเลวร้ายตลอด3วัน3คืนมาได้คุณนายอิงก็ได้เปลี่ยนจากสาวเรียบร้อยมาเป็นสาวก้านโลกที่รักตัวเองมากขึ้นเธอจะไม่ยอมให้กับผู้ชายคนไหนอีกต่อไปเธอจะเอาเปรียบพวกเขาให้ได้มากที่สุดอย่างเช่นผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังยืนโบกรถแท็กซี่อยู่เธอก็เดินขึ้นรถตัดหน้าเขาไปและเมื่อเธอเห็นว่าผู้ชายกำลังจะคุกคามเธอเธอเลยเตะไปที่เป้าของเขาอย่างแรงและเดินขึ้นรถแท็กซี่ไปแบบชิวๆโดยเธอได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าอย่าคิดมาลองดีกับผู้หญิงอย่างฉัน และหนัง ก็ได้จบลงไป เอาละครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับคุณนายอิงหญิงสาวที่ดวงตาได้รับผลกระทบมาจากการผ่าตัดจนทำให้เธอต้องตาบอดถึง3วันเลยทีเดียวและมีเหตุให้เธอต้องอยู่บ้านเพียงลำพังและเธอก็ต้องรับมือกับแซมชายโรคจิตที่แอบเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอจนเธอต้องมาเจอกับเรื่องราวความเป็นความตายถึง3วัน3คืนเลยทีเดียวเพียงเพราะสามีของเธอที่เป็นต้นเหตุแต่ในที่สุดเธอก็สามารถเอาตัวรอดและหนีออกมาได้และเปลี่ยนตัวเองให้เป็นสาวกาฬโลกและไม่มีวันที่เธอจะยอมกลับไปอยู่ใต้อานัตของผู้ชายคนไหนอีกเด็ดขาด โอเคครับตอนนี้มีปุ่มใหม่ใต้คลิปเป็นปุ่มขอบคุณถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดให้กำลังใจกันด้วยนะครับหรือช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง6xDuckเอาไว้และก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยและพบกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ